ส่วนจังหวัดนะคะ ท่านนพดลสินธิสุดนะคะ หรือประธานสจเปียกที่เป็นผู้ประสานงานในทุกกิจกรรมของตำบลอาของตำบลนากั้งของเราด้วยนะคะ ท่านขวัญใจชมพันธ์ค่ะ ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด วันนี้ผู้ใหญ่บ้านบ้านใต้ค่ะ ท่านโอภาสแก้วธรรมค่ะ ค่ะ และก็ท่าน
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง
ศรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดบึงกาฬกับผมนายสมัยคงทัน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนากั้ง พร้อมด้วยสมาชิกสภา อบตนากั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชน ชาวตำบลนากั้ง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง เปิดการท่องเที่ยวหาดแห่บ้านต้ายในวันนี้ โดยวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืน สอง เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ให้กับชุมชนตำบลนา
ท่านสมาชิกสภาจังหวัดทั้งสามท่าน ท่านสจโต้งตีละศรีทั้งท่านนายกบุญเหลือ นายกอบตปากคาด ท่านกันหานายกนาดง แล้วก็ท่านพิลมยนต์พันธ์ นายกเทศบาลปากคาด ทางท่านกำนันผู้นำทุกคนซึ่งเอ่ยนามมาไม่หมด ต้องขอชื่นชมยินดี เพราะว่ามาเห็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนี้ค่ะ ถ้าใครไม่รู้จะไปเที่ยวไหนก็เชิญไปที่ถนนข้าวเม่าริมโขงที่บึงกาฬได้นะคะ แต่ที่นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ถ้ามาบึงกาฬมาเที่ยวงานประเพณีสงกรานต์เราจะมาก่อนมาเที่ยวบริเวณนี้ก่อนก็ได้ มาเที่ยวหาดแห่บ้านนากั้งก่อน ถ้าเราขับเลาะเลียบโขงไปก็จะเข้าบ้านสะง้อหอคำทะลุออกถนน ตอนนี้ก็เป็นสี่เลนหมดแล้วเนาะเชิญนะคะ สงกรานต์ปีนี้ที่บึงกาฬก็มีงานที่ปากคาดนากั้งก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่วันนี้เรามาร่วมแรงร่วมใจให้กำลังใจท่านนายกกันเปิดสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือบ้านหาดแห่ที่อยู่ตรงข้างหน้านี้นะคะ เชิญขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดการท่องเที่ยวหาดแห่บ้านต้ายในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ขอเปิดการท่องเที่ยว หาดแห่บ้านใต้ณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ
โอ้ยมีตะเวนตกดินด้วยเว้ย อ่า โอ้ยโทษทีโทษที